สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูอีกตัวนะครับพอดี เมื่อกี้นะครับมีเพื่อนๆสายตาดีนะครับ สอบถามตัวนี้มานะครับ ตัวเหยียขาวนะครับ ตัวขาวนะครับ ว่ารอยชนเท่าไหร่นะครับ ก็เลยจับขึ้นตะชั่งนะครับ รอยชนตัวนี้นะครับอยู่ที่สองหกแล้วนะครับ อยู่ที่สองหกนะครับ สูงยาวเข่าดีนะครับ หลายๆคนชอบนะครับ แต่ยังไม่มีคลิปนะครับ ตอนนี้คิดว่าก็กำลังคึกอยู่นะครับ เดี๋ยวไม่นานนะครับ ไม่นานเดี๋ยวจะทำคลิปให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ทักทายมาหลังไมค์นะครับ บอกว่าอยากจองเอาไปก่อนได้ไหมก็ก็ได้นะครับ ติดต่อทางหลังไมค์ได้นะครับ นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ให้ ช่างดูครับช่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอยชนอยู่ที่ สองจุดหก นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวแจ้นะครับกับเยแดงครับตัวแจ้ที่ ผมให้ชมไปก่อนอันนี้ก็ มีเพื่อนๆจองไว้แล้วนะครับสำหรับตัวแจ้นะครับ ตัวแจ้แดงก็ มีคลิปแล้วก็เพื่อนๆก็ได้ดูคลิปแล้วก็เพื่อนๆก็ได้ จองแล้วนะครับ ติดจองตอนนั้นติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเดินทางไป ทางศรีเกตนะครับ ตัวนั้นตัวแจ้นะครับ พร้อมเดินทาง ไป ให้เพื่อนๆกับทางศรีเกตนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ที่เพื่อนๆทักมาหลังไมค์ก็ ให้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับ สูงยาวเข่าดีเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูคลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ มั่นใจนะครับ ไม่ต้องการคลิปก็ทักทายมาหลังไมค์ได้เลยนะครับ รอยชนอยู่ที่ สองจุดหก นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ทักทายกันเข้ามา แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากมายเลยทีเดียวนะครับ